สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนี่เป็นไงสถานที่ จากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทักษะในวันนี้ที่จะสอนนะครับ คือการยิงบอลด้วยหลังเท้า นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกัน
นะครับ เข้าสู่การบรรยายเสียงกันหน่อยนะครับ ขั้นตอนของมันก็คือสายตามองเป้าหมายที่เราจะยิงไปนะครับ เกร็งข้อเท้าเข่าสะโพก เหยียดข้อเท้าลงนะครับ เหวี่ยงขาใช้จุดแข็งบนหลังเท้ากระทบบอล นะครับ เพื่อให้บอลมีประสิทธิภาพในการออกไปจากเท้าเรานะครับ ข้อสี่นะครับสำคัญมากก็คือหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆครับ แล้วจะทำทักษะนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม อ่าดูไปปึ๊บนะครับ อย่าลืมฝึกซ้อมกันนะครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันการยิงบอลด้วยหลังเท้านะครับ คือการยิงด้วยความรุนแรงนะครับ จุดกระทบของเท้าที่จะไปสู่บอลเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงหลังเท้าแล้วจะมีเป็นที่เป็นกระดูกนูนๆหน่อยๆ อ่าใช้จุดนั้นกระทบบอลนะครับ จะทำให้บอลมีความรุนแรง นะครับ และอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。